สวัสดีครับ tanoilanyai channel นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ channel ของผมนะครับ channel เรื่องเงินเรื่องใหญ่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็แนะนำนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามาดูคลิปผมตอนนี้นะครับ แนะนำให้กดติดตามไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปมากมายหลายคลิปเลยที่เกี่ยวกับเงินนะครับ คุณอาจจะกำลังดูคลิปเก่าผมอยู่ก็ได้นะครับ ซึ่ง แอปในคลิปอาจจะใช้การไม่ได้แล้วนะครับนะฮะกดติดตามนะครับ ผมรับรองว่าผมมีแอป ที่ใหม่สดเสมอแน่นอนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงแอปตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแอปตัวนี้นะครับ CreditU นะครับ ท่านใดที่ยังไม่มีนะครับ ผมแนะนำนะครับ หรือต้องการอยากจะ ใช้งานบ้างนะครับ ก็ผมมีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับการสมัครนะฮะ ผมจะมาพูดต่อนะครับ จากเมื่อ 3 วันก่อนผมพูดไปแล้วว่ามันถอนเงินได้นะครับ ทีนี้หลังจากนั้นการถอนเงินได้ นะครับ เราจะมาดูกันว่า มันถอนเงินได้จริง ผมแนะนำว่าและผมรับรองว่ามันได้จริงๆ เข้าไปที่ CreditU นะครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับ มีลิงก์ใต้คลิปนะครับสำหรับการสมัครนะฮะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยเข้ามาแล้วสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมให้ไปดูว่าในส่วนของผมที่สมัครไปนะครับ สมัครยืมเงินไปนะครับ ก็คือยืมเงินผ่านแอปตัวนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เข้ามาแล้วก็ให้มาที่ ส่วนบุคคลหรือบุคคลนะครับ หรือจะมาที่ My Credit ตัวกลางตัวนี้นะครับ ตัวกลางตัวนี้หรือจะส่วนบุคคลก็ได้นะครับ ถ้า My Credit ก็ขึ้นแบบนี้เลยนะฮะพอขึ้นมาปุ๊บจะเป็นวงเงินคงเหลือ มีปุ่มถอนด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ผมจะให้ดูว่า นี่ครับ การถอนเงินล่าสุดนะครับ500 บาท นะครับ เมื่อวันที่ 18/6 นะครับนั่นคือคลิปผมก็ออกไปเมื่อวันที่ 18 นะครับลองกลับไปย้อนดูนะครับ ว่าผม แนะนำการยืมนะครับ วิธีการยืมอย่างไรบ้างนะครับ หลังจากวันที่ 18 นะครับ ผมมี message มาแบบนี้ครับ นี่ฮะเขาบอกว่านะครับ message มาเมื่อวันที่ 21 นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าผมทำเรื่องกู้ไปนะครับ เรื่องขอยืมไปนะครับ ในเวลาเท่าไหร่นะครับ หลังจากการที่เรากดยืมผ่านแอปเมื่อวันนั้นนะครับ เมื่อวันที่ 18 นะฮะ ระบบก็แจ้งว่าจะทำการตรวจสอบนะครับ ภายใน 3 วันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเราจะไม่นับวันที่เรากู้แล้วกันนะครับ ก็นับเป็น 19 20 วันที่ 21 เราก็จะได้รับเงินนะครับ หรือจะนับวันที่เราขอยืมเลย 18 19 20 แล้วอีกวันหนึ่งขึ้นวันที่ 4 เนี่ย เราอาจจะได้เงินนะครับ ซึ่งตรงนี้ยังไม่ชัวร์นะฮะ ทีนี้เมื่อได้เงินเข้ามาแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าเขาก็โอนเข้าบัญชีเราเลยนะครับ เนื่องจากในขั้นตอนแรกที่เราสมัครเนี่ย เราต้องผูกบัญชีไว้กับธนาคารด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเขาจะมีบิลแจ้งมานะครับ ว่าเราจะต้องกำหนดชำระเขา ภายใน 7 วันนะครับ นะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะชำระทำคืนทำยังไงก็กดไปที่ไปชำระนะครับ อาจจะย้ำๆนิดนึงนะฮะ นี่ครับกำหนดที่ชำระของผมนะครับ ก็คือวันที่ 28 เดือน 6 นะครับ นี่ฮะ500 บาทนะครับ ก็จะไม่มีค่าปรับเลยครับ แต่ถ้าเกินอาจจะมีค่าปรับนะครับ นะฮะ เขาก็จะมีด้านล่างเห็นไหมครับ ยอดรวมที่ต้องชำระคือ 500 นะครับ ไม่ได้มีดอกครับ มันมีแค่ค่าธรรมเนียม 95 บาท ซึ่งณตอนนั้น 500 หักไป 95 นะครับ มีเงินเข้ามาในบัญชี 405 บาทนะครับ ถ้าคุณจะชำระนะครับ กดไปที่เหลืองๆตรงนี้นะครับ เขียนว่าไปชำระ นะฮะ กดเข้าไปครับ เห็นไหมฮะ เขาก็จะบอกว่าถ้าคุณจะชำระเนี่ยให้ชำระ Copy ตัวนี้ไปวางเลย และชำระมาที่นี่นะครับ พอ ชำระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อัปโหลดคลิปลงไปให้เขานะครับ แล้วก็ส่งเรื่องไปให้เขาแค่นั้นเองนะครับ มีการตรวจสอบ รวดเร็วว่องไวนะครับ แต่ แล้วไอ้เงิน 500เนี่ยก็จะเข้ามาบวกเพิ่มให้กับเรา ในวงเงินที่เราขาดไปนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ชำระนะครับกลับไปก่อนหน้าแรกนะครับ สรุปก็คือตอนนี้ผมมีวงเงินที่ถอนได้เนี่ย800 บาท นะครับ ในครั้งต่อไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมจะยืมเนี่ย ผมจะยืม800เลย นะครับ ค่าธรรมเนียมมันจะมากน้อยขนาดไหน อันนี้ผมคิดว่ามันก็น่าจะ คิดยังไง เดี๋ยวตอนที่ผมคืนเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ผมจะมาถอนเงินให้ดูอีกทีนะครับ ว่าค่าธรรมเนียมเขาเพิ่มขึ้นมามากน้อยขนาดไหนนะครับ แอปนี้มันมีประโยชน์นะครับ แต่การยืมเงินเนี่ย นะฮะมันต้องยืมล่วงหน้านะครับ คุณก็คำนวณดีๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรา จะใช้เงินจริงๆเนี่ยไอ้กรณีจะใช้เร่งด่วนและตอนนี้อีก2ชั่วโมง3ชั่วโมงหรือภายในวันนี้นะครับ ไม่เหมาะจริงๆแอปนี้นะคะสำหรับ มีการวางแผนก่อนนะครับ สมมุติว่าวันนี้คุณมีเหลือเงินอยู่500นะครับ มีความเหตุจำเป็นต้อง โอ้โหอีกสัก 4-5 วันเนี่ย500เนี่ยหมดแน่เลยไม่มีตังค์กินข้าวแน่เลยนะครับ ก็ทำเรื่องเสียแต่วันนี้นะครับ เงินก็ค่อนข้างไวส่วนการตรวจสอบนะครับผมก็ว่า เขาน่าจะมีการตรวจสอบจากบัญชีของคุณนะครับ อาจจะโทรไปหาผู้อ้างอิงหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมสอบถามจาก รายชื่อที่ผมให้ไว้แล้ว ผู้อ้างอิงเนี่ย ก็ยังไม่มีใครได้รับโทรศัพท์จาก CreditU นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดยืมแล้วก็คืนตรงเวลารับรองว่า เครดิตมันก็จะพุ่งนะครับ เราก็จะมีแอปดีๆ ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งแอปครับ ยังไงก็เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ